ตอนนี้จะมีบรรยากาศภาพบรรยากาศการถ่ายปกซิงเกิลของพี่ Nat ศักดาทรรวมทั้งเขาเรียกว่าแขกรับเชิญที่จะมา featuring กับเขาในเพลงคิดถึงดังๆแก้ว ZAZA ด้วยแหละครับ
คิดถึงดังๆ
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ทุกวินาที บอกฉันดังๆโลกก็ไม่ได้ฟังยังจำให้นอนฝันดี Oh คิด
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
แฟนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะก็มาอยู่กับน้องแก้ว ZAZA นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาทำอะไรก็คือมาถ่ายเป็นภาพ PR แล้วก็ปกซิงเกิล
ใช่สำหรับเพลงซิงเกิลใหม่ของพี่ Nat ที่มีแก้วมา
ครับ
featuring นะคะชื่อคิดถึงดัง
ชื่ออะไรครับ ชื่อเพลงคิดถึงดังๆนะครับ เป็นซิงเกิลที่ 2 จากอัลบั้ม
ๆค่ะ
361 องศา Nat ศักดาทรนะครับ เพลงนี้ก็พูดถึง <laughs> โยน
พูดถึงเป็นแบบเหมือนกับว่าคนรักกันอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็คิดถึงกันนะต้องบอกคิดถึงดังๆจะได้นอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามความพิเศษได้ในคิดถึงดังๆนะครับซิงเกิลใหม่ของ Nat แล้วก็อัลบั้มเต็มประมาณปลายสิงหาคมนี้เจอกันแน่นอน 361 องศา Nat ศักดาทรครับ